迷わずに今夢中だらけの世界をその手で打ち放て。
สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมเว็บหนึ่งเกมนะฮะ ชื่อเกมว่า Tom and Jerry ครับ คู่ซี้สุดป่วนนะฮะ มาเล่นเกมเว็บมั่งอะไรมั่งนะฮะ เพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะพักเกม เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เราจะพักเกมแรงๆรุนแรงไว้ก่อน อ่า โปรเจกต์หลักก็คือ Resident Evil Revolution สอง ใช่ไหม แล้วทีนี้ช่วงกระทันหันคือผม เอ่อ ยังไม่มีเวลาอัดเกมเท่าไหร่ ยังไม่มีเวลา cast ก็เลยแบบ วันนี้เลยเอาเกมมาเบามาเล่นฮะ เป็นเกมเว็บนะฮะ ไปหาโหลดได้แล้วกันนะฮะ ชื่อเกม Tom and Jerry นะ โอเค เริ่มเกมแล้วกันนะ อ่า เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ แล้วไปจับใหม่ โอ้ เกมนี้มันก็ง่ายๆนะฮะ ว่าขอรบกวนที่เสียงมันดังไปนิดนึงนะฮะ ก็ <laughs> มันจะมีตัวละครสุดน่ารักก็คือทอมกับเจอรี่นะฮะ เป็นเกมเก่ามากแล้วทีนี้เล่นเกมบนเว็บไง อ่ะ ก็เลยอยากจะลองดู ก็มันมีเรื่องมันมีอยู่ว่า เออเราต้องเล่นเป็นเจอรี่นะฮะ และอีหนูเวนนี่ใครเนี่ย อ้าว มา เออ ขึ้นมาเลย เย้ ขึ้นมา อืม น้องหนู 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 อุ้ย เกือบตก เกือบตก อ่า มีสี่กับห้าบวกเป็นศูนย์ โอเค แล้วยังไง โดด อ่า เออ เล่นเกมปัญญาอ่อนนะ เอาอะไรมาก อ่า ก็อยากจะเล่น อ้าว โอ้โห เดี๋ยว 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 ไอ้นี่อันตรายนะ ไอ้นี่อันตราย เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องเหยียบนี่ปะเนี่ย เหยียบ เหยียบบ่เหยียบบ่อ่า เหยียบงี้ใช่ไหมอ่า เกม Tom and Jerry นะฮะ เกมน่ารักนะ เออ น่ารักมากเลย น่ารักจุงเบย ไอ้หนูมาแน่ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว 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 เฮ้ย ไอ้นี่อันตรายว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว รอมันไปก่อน รอให้มันไปก่อน มึงไปดิ เฮ้ย เออ ไปละ นั่นแหละ เดี๋ยว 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 ไอเสือม่วง ไอเสือม่วงเหรอวะ เปลี่ยนเป็นเสือม่วงไงอ่ะ มันเป็นเสือนี่ไม่ใช่เหรอ เสือนี่ไม่ใช่เหรอ ไป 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 โดดข้ามได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว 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 หาจังหวะก่อน เดี๋ยวหาจังหวะก่อน แล้วไอ้หนูนี่ข้างบนนี่มันยืนช่วยมากเลยเนี่ยฮะ โอ้ เนาะ แล้วสวิตช์ยังไง เหยียบ อ๋อ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ บวกสี่ อ๋อ ต้องบวกกัน อ๋อ เข้าใจละ เย้ แล้วยังไงเนี่ย ชีส แล้วฉันจะได้ชีสยังไง เดี๋ยว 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 ต้อง ต้องไปใช่ไหม คือ คือ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวดิติดแป๊บนึง เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ร้อยเสือนี่ไปก่อน เออชอ ไปแล้วนะ เออ ตามจี้ตูดไปแล้ว โอ้โห ไปแล้ว อ้า เดี๋ยว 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 แป๊บนึง แป๊บนึง ขอไปก่อน ไอ้ยา ไอ้โอ้โห โหรอดบุดบิดนะฮะโอ้โหนะจุดจุดนี้บอกเลยบอกเลยเข้าเส้นชัยเรียบร้อยแล้วยังไงอ่ะโอเคไปด่านต่อไปเลย <laughs> เกมไม่มีอยู่แค่นี้ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อนขึ้นมาอ่านั่นแหละ อึ๊บเออจุบุบอือหือโดดข้ามโดดข้ามติดติดติดกูติดแป๊บนึงติดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นอ่านั่นแหละขึ้นไปเออ เยี่ยมอุ้ยสุดยอดอืมน้องช้าง อ่าเกมเว็บนะฮะเล่นเพลินๆนะคิดอะไรมากสองบวกหนึ่งเดี๋ยวก่อนนับก่อนสองบวกหนึ่งเท่ากับสามอ๋อเข้าใจละอืมโอ้ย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 ทำไมไม่ไม่ไม่ตายไม่ตายโอ้ไม่ตายไม่ตายอ้าไม่ตายโอ้เฮ้ยมีมีนี่ด้วยนี่หว่าโอเคมันมีเครื่องหมายนี่ด้วยไม่ใช่เครื่องหมายเครื่องหมายบวกเออโอ้ยติดอีกแล้วโอ้นี่กูก็โง่เนาะ มันจะมีเครื่องหมายหัวใจย่อโดดขึ้นไปแล้วยังไงน้องช้างน้องกล้วยน้องกล้วยน้องกล้วยนี่พี่เองไงเนี่ยพ่อไงพ่อนายพ่อนายโอ้พ่อนายพ่อนายไงโอ้สุดยอดแล้วไงเหยียบนี่บ่อเหยียบอืโอ้โหโอ้ดานดานดานโอ้โอ้ดานดานโอ้อันตรายอันตรายอันตรายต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 ายโอ้ยตายตายโอ้ยติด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 อีกแล้วเออสองบวกสองเท่ากับสี่โอเคนี่มาให้กูเล่นเกมสูตรคูณหรือยังไงเนี่ยฮะอุ้ยโดดเอออีกเอ็นึง เยี่ยได้แล้วว้าวแล้วไปยังไงเนี่ย เออเดี๋ยวนะอ๋อเมฆน้องเมฆอ่าโอเคเมฆอ่าเมฆอ๋อเมฆเมฆเมฆอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้อู้อุ้ยเมฆอืมเมฆเกือบตก แป๊บหนึ่งน้องเมฆน้องเมฆอู้จุบอืม ใจร้ายจริงใจร้ายเอ้ยใจร้ายจุงเบยใจร้ายจุงเบยเดี๋ยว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 น้องเมฆน้องเมฆมาก่อนน้องเมฆน้องเมฆอ่าน้องเมฆไปยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเมฆอ่าเดี๋ยวเออ เริ่ม stage สองใหม่อีกแล้วโอ้น่าเบื่อจริงๆโอเคต้องเอาไอ้นี่ไปก่อนเอ้ยมาดิเออขึ้นมาเออนั่นแหละอึ๊บจุบอ่าโอ้กับ อือหือตก ตกอีกแล้วอ๋อติดติดเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดเออขึ้นไปดิอ่านั่นแหละเออขึ้นมาเออ โอเค เก็บเรื่อยๆฮะโอ้เดี๋ยวเอนำไว้ก่อนนะแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันติดเอาอีกเอ้ยไปอีกเออสี่เรียบร้อยด้วยชีสอ่า มาแล้วพ่อมาแล้วหนูเอ้ยเจ้าหนูเจ้าหนูเจ้าหนูเจอรี่หนูเจอรี่โดดข้ามมาน้องกล้วยน้องกล้วยยาน้องกล้วยเออน้องกล้วยไม่เอาน้องกล้วยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นนี่ก่อนเอ้ยจะเอออึ๊บไอ้ยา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  โอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตกตกโอ้ยอีบ้าไอ้บ้าเอ้ยจะอืมเกือบตวงคีย์บอร์ดไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอ๋อติดติดติดหาอะไรโอ้โนโอเคขึ้นไปนั่นแหละอ่าสองบวกหนึ่งเท่ากับสามโอเคนี่คลิก นี่อีก อย่าโอเคได้ชีสอีกแล้วอ่าขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเมฆมีปัญหาแป๊บนึงเดี๋ยวอยู่คุยกันก่อนแป๊บนึงเออ ลูกจะไปยังไงเนี่ย โอเค อึ๊บ เออจะไอ้ไอ้อ้า อ่ายาโอ้ยาว้า อู้ให้กูมาเล่นใหม่เหรอวะ ให้มึงบ้าปะเนี่ยฮะมึงคิดไงกูเล่นใหม่เนี่ยโอ้โห แล้วโอ้โหผ่านก็จะผ่านโอ้ เอาขึ้นก็ได้เอาเอาแล้วขึ้นไงอ่ะ เอาแล้วอีหนูที่ทำอะไรได้ไอ้ไปดิเอา เอาเอาเอาไปไม่ได้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ให้ติดเหรอ เอ่อจำเดี๋ยวเดี๋ยว ให้กูทำยังไงเนี่ยฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดติดแป๊บนึงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเนี่ยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยโอ้โหมันไม่ใช่ละอืม ขอเวลาสักครู่นะฮะ อ๋อโอเคครับก็นิดนึงนะฮะก็พอดีว่ามันจะมีสามารถบังคับตัวละครตัวนั้นได้แล้วขึ้นไงเนี่ยเอาอ๋อนี่อ๋อนี่ไงโอเคไอ้ยอยอเก็บอ๋อเรียบร้อยโอ้ยดึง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 มานั่นแหละเอ้ยเดี๋ยวไปเลยวู้ โอเคไปเลยเย้โอ้โคตรเล่นยากเลยลำบากเอ้ยจะอืมลำบากลำบากแท้เนอะโอเคลงไปอ้าวแล้วให้เจอรี่เหยียบเออนั่นแหละง่ายดีไปอึ๊บ อึ๊บอ่าโอเคมาเชอรี่มาเชอรี่เชอรี่เชอรี่พูดเป็น Resident Evil แล้วลุกลงมาทำไมเนี่ยเอาเฮ้ยขึ้นไปดิเออนั่นแหละเออเอาโง่อีกเออเหยียบนั่นอ่านั่นแหละชีส ชีสถ่ายรูปนะฮะเป็นการถ่ายรูปชีสแปลว่าถ่ายรูปนะฮะอ่าแล้วเจอรี่มันขึ้นยังไงเนี่ยเอาไอ้ควายเอาเอาควายแช่อีกแล้วเอาแล้วไปไงอ่ะอ๋อใช่ลืมไปอ่าโอเคขึ้นมา อย่าโอเคโดดเอาติด โอ้ติดเดี๋ยวขึ้นมาเออนั่นแหละมาใจเย็น เอานะ เออจะแบบอือโอเคเรียบร้อยโอเคนะฮะโอ้แล้วไงต่อเจอรี่เจอรี่ติดอ่าขึ้นมา เย่โอเคขึ้นไปขึ้นไปอึ๊บนั่นแหละอ่าแล้วอ้าวโง่อีก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนเออ อ่าไอหนูขึ้นมาไอหนูขึ้นมาอ่าอีหนูอ้าวเลยอีกอีหนูขึ้นไปโย่ ไปเลยเจอรี่จะขึ้นมาว้าวโอเค แล้วกูจะไปยังไงเนี่ยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนโอเคไปละฮึบไอ้ยาเออจ้า อ่าเออโอ้ยเกือบเกือบเกือบว้าวสามสามได้ต้องใส่สามสามเลยสามสามเท่านั้นสามสามเท่านอนโอเคได้เค้กต้องเค้กนะฮะครับเค้กครับเค้กแหลกคลิปโอเคขึ้นไปอ๋อโอเคแล้วเอียบนะโอเคไปอึ๊บโอ้โหเกือบไปเอาเล่นอะไรเนี่ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนไปมามาเออนั่นแหละ โอเคโอ้โหสองตัวเลยบอสองตัวเลยบอเดี๋ยวเดี๋ยวโดดข้างก่อนอ่านั่นแหละไปไปเล็ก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 ขอทางพี่หน่อยพี่รีบโอ้โหพี่รีบอ้าโอเค เยี่ยม โอ้โหผ่านแล้วฮะ stage นี้นะ แล้วทำไมกูไม่ผ่านอยู่ stage หนึ่งโอเคกล้วยกล้วยนะฮะกล้วยกล้วยด่านนี้เลยบอกเลยกล้วยกล้วยโอเคไป น้องกล้วยเย่ น้องกล้วยต้องให้อะ โอ้ แล้วกูไปลงไปตายเพื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเฮ้ยว้าวอ้าวเกือบไปแล้วโอเคไปไปลงไปอึ๊บอ่าโอ้ โอเคได้เท่าไหร่เนี่ยสามสี่อ่าโอเคอยู่เฉยเยี่ยมโอเคได้ห้าโอเคห้านะฮะอ่าห้าอ่าห้าอ่าห้าและหนูนั่นน่ะเฮ้ยใช้แรงแรงงานให้ประโยชน์เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูมานี่ก่อนไอ้เจ้าหนูมานี่ก่อนเออช่วยเหยียบก่อนโอเคได้เจ็ดอ่า โอเคขึ้นมาขึ้นขึ้นมาดิขึ้นมาดิไอ้ไอ้ห่าโอ้เอ้ยทางนี้ดิเออลงไปนั่นแหละขึ้นไปเอ้ยจ้าเฮ้ยโอ้ยจ้าโอ้ยติดติดเดี๋ยวเดี๋ยวจะมานี่ก่อนเออนั่นแหละติดอีกแล้วโอ้ลำบากจริงเลยเอาเดินตามมาเออ เอาเราก็จะไปยังไงทางนั้นเดี๋ยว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 ผมกำลังคาใจอยู่ว่าจะไปตรงนั้นได้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาก่อนเดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวมาก่อนโอเคซิไปแล้วอ้าว แล้วมึงไปอยู่บนนั้นได้ยังไงอะเฮ้ยโอ้โห สุดยอดเลยฮะบอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอรี่มาก่อนเออนั่นแหละสุดยอดจิมจิมโอเคได้สามต้องได้สามได้สามนี่ไป เยี่ยมโอเคได้สามได้สามติดติดไอ้ติดติดเออโอเคมา มาโอเคไปโอ้โห น้องหนูน้องหนูมาแล้วเชอรี่น้องหนูเชอรี่เชอรี่โอ้โหสิบนาทีแล้วโอเคเดี๋ยวจะนิดนึงแล้วกันนะฮะโอเคโอ้ยจะโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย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 โอเคต้องรีบผ่านใช่ไหมตรงนี้แล้วขึ้นไปไม่ได้โอ้ รีบไปเลยอ้าโอ้โหเกือบโอเคอีเมฆนี่อีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะผ่านไงเนี่ยฮึบ เอ้ยจ้าเอ้ยจ้า ไม่ได้ไม่ได้กินหรอกไอ้หนูไม่ได้กินหรอกอ่ามามาอีกฮึบ อ้ยาไอ้โอ้โอ้อายาอุ้ยเกือบตกเกือบตกกูจะไปยังไงเนี่ยเออ โอ้เมฆ แล้วพี่เมฆแกใจร้ายมากพี่เมฆเดี๋ยวรอกูก่อนอ้าวพี่เมฆไม่รอกูเลยโอ้ ก็เป็นว่าสำหรับเกมเอ่อเกมเว็บนะฮะเกมปัญญาอ่อนนะฮะเกม Tom and Jerry นะฮะเอ่อ กับเจ้าเนี่ยเจ้าแมวน้อยกับเจ้าหนูจอมซนนะฮะ <laughs> ในฉบับของผมเองนะฮะก็เดี๋ยวถ้าเกมนี้ก็ ถ้ารู้เว็บรู้แหล่งอะไรก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะฮะแต่ว่าเกมนี้ บอกเลยว่าสนุกมากจริงๆนะฮะสนุกกับผีดิเวรเลยโอ้แม่งตายหลายรอบนะฮะตายแบบเว่อร์ๆด้วยโอเคครับก็สำหรับNOTETO ONITSUKA ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับเกมดีๆเราก็จะถ่ายหรืออะไร cast เกมให้คุณดูนะฮะก็อาจจะว่างมั่งไม่ว่างมั่งแล้วแต่นะฮะก็เราก็จะบอกกันนะครับว่าคลิปนี้ก็ใช้เวลาในการถ่ายทำก็ข้ามวันนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่ามาอัพมาอัพอีกทีหลังเที่ยงคืนนู่นนะฮะก็สำหรับNOTETO ONITSUKA ก็เจอกันใหม่นะฮะในโปรเจกต์ Resident Evil นะฮะสำหรับเกมเว็บปัญญาอ่อนจะเป็นเจอรี่คู่ซีสุดเปื่อนนะฮะจอมแสบสองตัวนะฮะแมวน้อยกับหนูน้อยจอมซนนะฮะขอลาเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับ See you บ๊ายบาย เจอกันใหม่